ยสาวงามเนาะคนกาับทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป่านาะน้องคนเน้องมุนี้กามาเปิดคลิดดูตลาดกันเนาะขบผอสองว่าสีสามสิบกองคือเก่าเนาะทุกคนเน้องมุนี้ก็มาตลาดกันเนาะทุกคนเนาะตลาดดาวเครื่องกันเองน้องคนเนาะมาหนีเนาะมามาซ okay. ื้อของกันเน้องคนเนาะเตรียมปีใหม่กันเนาะทุกคนเนาะนายชดแอดชั้นดำเนาะนางถ่ายรถคนเดียวเน้องคนเนาะ มีม้าลูกป่าเนอ้องในกา,า,นา,นา,าว่นานานาสาวนาำบาวนี่ทุกคนเนาะทีะ่ตามชมทุนนกคนมาตลาดทุกคนเนาะตลาดดาวเพื่องทุกคนเนาะซึ่งตลาดนี้ก็เป็นตลาดใหญ่ของในเมืองปากเซ่กันเนาะทุกคนเนาะตลาดดาวเพื่องเซ่แข่งสัก,น,กนี่ทุกคนมาซื้อข้าวฟองเครื่องใส่เนาะนี่ อยู่พวกเด็กๆเนม็ดปกหล่อๆเว้ย7 1ครับ่างสองเตรียมเครื่องปีใหม่กันเนาะเราซืเบียรนําบ่บ่เจเจซื้อเหลาซเบียรนํา่ื้อนซื้อนมีลูกซื้อนสิจุเนาะซื้อยังเท่านี้มื้อนี้ห sự nhăn bỏ Vâng rồi đi Cương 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 xài Ồ, Còn... oh, lại được, sự nữa được kể... <laughs> Đó oh, sao đọc máy đọc nó, nó

จะเป็นโซนขายของกินนึงสักคนเนาะขายของกินของอยาเนะาะเป็นตลาดเสาร์นึงสักคนเนาะข้างในมันจะเป็นตลาดในเมืองนะมันจะเป็นห้างเนาะทุกคนนะเนาะเตเปไทยกับเป็นห้างเนาะห้างขายเครื่องนะแล้วนี่ขายผักขายยาแล้วนะทุกคนเนาะ

ເບິ່ງເດີ້ເອເອເອອັນນີ້ມາກູອາກເລົ່ ปังครับเรีนตั้งครับแล้วไปรมติ๊กตอกกว่เยเดครับ่มมาครับ

เด็ยากอยู่นีดเซนหานี่เซนหนึ่งขาเซนหนึ่ง้วี้อ่อตคือไปเซนีนมีหนาได้มีหชาลวนบ้านเหนือขามันกระจักยนีตั้ถือตัวแท็กไ่ากันหชุดละข้าวเซนสเดี๋ยวมันั้นอื่กแตเอาตัวถือไม่ตทางเหนือ No! แสนสีนะครับคนเนาะส่งนกช่ายงามอยู่ว่ามาเอามาเมย์เมกระเป๋าหันเปลี่ยนในเด้อกระเป๋านี่เป้ามาอะไรเห็นข้างหางนี่ก็มีเงียบดีนิ้วโบแมนนี่โบ นับเงินนี่คุณไปินส่นะยูนตันท่าเระออกไปแล้วเนาะมาใส่เงินด้วยสปามัน ไอหน่อยอยู่อนเนะนี้เาไปอีกเลยโดยาพี่เง้างมหอเป่าะองสามสี่หกจ็ด้านิ่วนิวนิ่วงมดีซเพิ่หนฮน ันนี <S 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 <yeah> ้เซนสิฟเชนเน้ <h <h ูกน um> ิวมากพี <h <h ja. mm um> <h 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 puzzles, ่ลูกอันนึงกับีตัวนี้ในกอเลยไม่เห็นให่ซื้อได้หนิเหยยอยู่หน่อยมม่หน่อยเลยนี่นี่น้อยจ่ายไปอีกแซนเศ้าน้อาพี่ลูกว่าพี่นิ้วเนื้ว เอาเซนหนึ่งทีเลยเอาวลูกที่เจ้าก็ได้ไป้งซอยายรัวพี่ลูกก็นตัวี่ต้อมเลยตัวนี้คือบเอาเอาแม่สิลุดไหตัวนี้ลายเซนซีตัวนี้เครื่องหามเครื่องส่งถุงยีในก็เสือทุกคนจำเพลินหลบบ้านในพรมตีสินไห้เยเนาะทุกคนเนาะ ปฏิกาเนาะายบริกานะทีน้องในโรงนะมารอตลาดกันนอนทุกคนนเอะางินกาาี่าราะ่าเนาะส่วนีหนกินอะไรกินไรจม่พอแดงนั okay. ่งปลบ้เกี่ยของกระสรเนาะบรีหาชุดเครื like ่องนุ่ก็เนาะแล้วก well ็ย so ังสิกับไปซื้อทุกคนกเนาะก้าไปซื้อเรายาปลาแป้งนี่แได้เนาะยมปีใหม่มาสั่นเนาะ Mark, เตรียมเครื่องปีใหม่ของกินของอยากกัน้องคนเนาะนั่งรอถ่ายก็นั่งเนาะสายบรรยากาศนางเลาะน้ำเมียกันแล้วสด้างจิตตอได้สร้างศีรษืกองเข่าได้เนาะนั่งจะเจ็บบวดปวดดากนั่งรอถ่ายจะเจ็บปวดปวดปวดดากเนาะคนเนาะเมย์รอถ่ายเนี่ยนะไปนะเมียเนาะเมียท่านผู้ชมเป็นแบรว่าเนาะคนเนาะเมียท่านหนึ่งลูก เ่าน <N iss an> ั่นนี่ีคือสีฟ้สีฟองกินฟองดูฟองใสแน่นาะซื้อขนมข้าวต้มนี่นกงไปเอ้ยพวกพี่ไปอะโอเคทุกคนฮึใส่ดีไหมใช่ไหมฮึใส่ปกจ้อีกแ้วอะไรดนี่ไูตจะบอกว่านี่เด่นนี่เด่นเด่สอ บรรยากาศในรถเนาะได้อัดกันขนาดด้วยนั่งอยู่น่อกก็บบายดีแดดขนาดนี้เว้ยเด็กๆลงเครื่องเต็มเนาะเอาของเครื่องใส่ะห้ได้พี่หม่เหรอพี่หม่พี่ก็ใส่กัน

มากินเฟอรออีกยาและบินหนัก่อนอย่าเป็นไายคนนก็จะมาคอยแซ่บแซบแมากินเฟอรอกันเนาะเจนี่ก็เวิรแลละเลดแต่หนา ยังชอบไม่รู้เป็นยชอบไม่รู้ก็ดีไปกันด้วยกันสิซเฟอร์รถเนาะคุบ้าไว้จ่อยซเฟอร์รถเท่าน้อคนเนาะโอเคโอเคทุกคนพบะกอกันไหมคลิปต่อไปกันเนาะทุกคนเนาะไม่ยังแพ็กมาดินี่โอ้เอาไปตีกันตีเลยอเมริกาทะเลทะเลเข้าไปเมียน